ท้องนั่งก็ปวดเดินก็ปวดก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลทั้งหลายโรงพยาบาลก็ตรวจไม่เจอก็เลยตัดสินใจก็เจาะหน้าท้องเอากล้องเข้าไปส่องพอส่องดูก็เห็นเป็นซีสต์มันติดอยู่มันบังอยู่ที่รังไข่มันจะกลายเป็นเนื้อร้ายอยู่แล้ว หมอเขาก็เลยบอกต้องผ่าตัดแต่ทีนี้สุขภาพเราไม่ค่อยดีอ่ะพอเราตัดมดลูกไปแล้วเราไม่มีฮอร์โมนไงพอไม่มีฮอร์โมนรู้สึกว่าเราจะเป็นเป็นลมบ่อยอ่ะ เอ่อพอเอาอาหารเสริมเซเนตินมาทานรู้สึกว่า เอ่อช่วงแรกๆก็ยังไม่มีผลอะไรนะพอเสร็จแล้วพอเราทานได้สักเดือนหนึ่งอ่ะเดือนฝ่าขึ้นไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเอ่อสามเดือนหกเดือนแต่คิดว่าภายในสามเดือนเนี่ยเราดีขึ้นเราดีขึ้นมาตลอดเลยดีขึ้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังทานเซเนตินอยู่เพราะเซเนตินนี่คือมันเป็นเอนไซม์บำบัดที่ตามที่เขาพูด มันจะเสริมสร้างทุกอย่างที่เราขาดอย่างฮอร์โมนนี้เราขาดไปแต่เซเนตินเขาจะเสริมเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดนะคะก็เหมือนกับว่าสุขภาพนี้มันไม่มีวางขายถ้าอยากได้เราก็ต้องมาเติมเราเอง